พังอาจฟ้าตัวที่3แล้วครับดาวดังจากวิกหมอชิด ในอดีตเลยแล้วครับตอนนี้มาเป็นเทรนเนอร์ครับ ค่ายมวยซ้อมเพชรพรหมคุณมวยไทยนี่อยู่แถวปากเกร็ดนนทบุรี วันนี้มาคู่แล้วครับทั้งวันพิชิตแล้วก็ขุนสยามชกเป็นคู่ต่อไปด้วย ยืนเป็นมวยซ้ายกับมวยขวาครับ ยอดศิลป์ครับรถสวยจ่าเจต แต่หึมไปแล้วครับคู่เปิดตัววันนี้คู่แรกเลี้ยวไฟแต่คนนี้ยอดศิลป์ครับ ยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตครับนางรองบุรีรัมย์
โครงสร้างดีนะครับ ทางด้านของวันพิชิตหรือว่าวันผู้ใหญ่เนี่ยครับ พอโตมาเป็นผู้ใหญ่จริงๆก็เปลี่ยนชื่อหนีซะครับมาเป็นวันพิชิต ตอนเด็กๆนี่ชื่อวันผู้ใหญ่นะครับ วันผู้ใหญ่มีทุกวันครับวันเด็กนี่1 ปีมีครั้งเดียวครับเสาร์ที่2ของเดือนมกราคม ขยับเข้าไปครับยอดศิลป์ครับ ประสบการณ์นี่เขี้ยวลากพอสมควรนะครับ
ซ้ายครับโอ้โหนี่ครับถีบหงายท้องเลยครับ ทางด้านวันพิชิตครับ ลุกขึ้นมาครับทางด้านยอดศิลป์ครับเตะขวาหลุดไปครับ ซ้ายคืนไปครับวันพิชิต
โอ้ เกมวันนี้เขามั่นใจเหมือนกันแล้วครับซ้อมที่เพชรพรหมคุณมวยไทย ในสมัยที่เขาเป็น100 ปอนด์ถึง105ในโอ้โหเบอร์ต้นๆของศึกเกียรติเพชรเลยครับสำหรับคนนี้ครับโอ้บวกหมัด มาฟอร์มดีเหลือเกินครับ วันพิชิตแพ้มนแคนที่ราชดำเนินก็มาทำท่าจะมาแล้วครับแต่ว่าล่าสุดชนะนอกยก3เพชรตาขุนเลยครับสพงษ์อมรมาวันนี้มาเจอยอดศิลป์ได้เปรียบรูปร่างโอ้โหเตะเขาตัวเองเสียหลักครับ
ไปเตะสูงครับ ขยับเข้าไปครับสับศอกซ้ายครับมาแล้วครับท้าทายได้ครับทางด้านของวันพิชิต ยอดศิลป์ขยับพยายามจะเตะพับในไม่ถึง ค่อยๆโยกเข้าไปครับ ดูครับว่าจะเป็นจังหวะของซ้ายหรือขวาครับ โดนไม่ดีครับ ไปเฉลี่ยกระจับนิดเดียว สุรชาติใบสมุทรนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ ให้คะแนน3ท่าน ก็มีธนาชัยจำนงกติกาปิยวงศ์แล้วก็ฉัตรชัยสอนทา
จังหวะบวกกันเลยครับ เอาครับมาเร็วเลยครับอาวุธทั้งคู่ครับ ขยับเดินเข้าหาครับยอดศิลป์ เตะขวาไป ยังยักคิ้วคืนให้แล้วก็เติมแข้งซ้ายครับวันพิชิต
รุ่นพี่ครับยอดศิลป์23 ปีครับ เดินเสียเปรียบช่วงหน่อยแต่ว่า เป็นรุ่นพี่วันพิชิตหรือว่าวันผู้ใหญ่ จะย่าง20แล้วละครับ มาชกละเอียดครับวันนี้วันพิชิตนี่ฮะลูกถีบกดดันไว้ก่อนครับ ว่าถีบแรงครับ มาถ้าผ่อนระบบหายใจไม่ดีนี่จุกแล้วก็แพ้นอกได้ครับ
ยังขยับเดินนะครับพอโดนถีบปุ๊บขยับเข้าหาครับ สร้างโอกาสในการที่จะเอาคืนครับแต่ว่าหมดยกซะก่อน
มาดูภาพช้าครับ ยกแรกครับยกที่ผ่านมาครับจังหวะถีบซ้ายครับ เนี่ยถีบหงายท้องนี่ประมาณสัก 3-4 ครั้งได้แล้วครับพี่แก่ครับ
อ๋อขู่ไว้ก่อนแล้วครับรุ่นน้องขู่รุ่นพี่นี่จังหวะบวกหมัด อ๋อโอ้ อย่างด้านยอดศิลป์เองก็เข้าไปปะทะแล้วครับ ว่าถ้าจำได้ใครจำได้วันนั้นยอดศิลป์มาชกที่นี่กับเพลิงพระเบรกคอมแพคนะแต่ได้ลูกศอกแล้วครับลูกนั้นนะครับแม้ว่ากรรมการไม่นับแต่อยู่ในใจแล้วครับก็นำโชคนำชัยเลยวันนั้นมาวันนี้มาเจอกับวันพิชิตครับ จากวันผู้ใหญ่วันนี้มาเป็นวันพิชิตดูเรือนร่างครับแทททูเต็มเรือนร่างเลยบีบเกมเหมือนเดิมครับรุ่นพี่ยอดศิลป์
เดินเข้าหาครับยอดศิลป์ต่อยขวาครับ เน้นลูกหนักเลยครับ วันพิชิตยังถอยตั้งรับอยู่ในเกมของตัวเองครับเตะซ้ายมาก่อนครับยอดศิลป์ ขยับซ้ายอีกทีหนึ่งดึงหลบได้ครับ รอครับยังไงดีครับบวกหมัดคืนยังไม่แม่นครับ
มีคำถามเลยครับว่าจบแบบไหนเลยครับ เพราะว่าคู่ 2เมื่อกี้ก็จบแบบ TKO ครับชนะแตกไปเป็น TKO แต่คู่นี้ครับ มีแตกไหมครับมีน็อกมีนับไหมเป็นคำถามดูหุยโอ้ยซ้ายบวกอัดเข้าไปเต็มชายโครงเลยครับ มาจังหวะผ่อนระบบหายใจไม่ดีจุกเลยครับตอนนี้ครับคุณป๋อง
โอ้ดีครับ ชีวิตคิดบวกครับ คือจะปรีเข้าไปออกหมัดหรือสับศอกอะไรสักอย่างครับแต่ว่าเนี่ยครับแข้งซ้ายเจ้ากรรมครับของ วันพิชิต มาถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะเหลือเกินนะครับ โอ้โหเตะซ้ายต่อยซ้ายครับแม่ หล่อเลยครับวันนี้ครับ ดูครับว่าจะกลับมาสู่ฟอร์มเก่งได้หรือไม่ได้ครับไปดูภาพช้ากันหน่อยครับ
ดูครับช็อตไหนครับที่ปิดเกมครับ เดี๋ยวเรามีไฮไลท์ให้ได้ดูครับนี่ครับ
กำลังจะถามอยู่ว่าจบแบบไหนนะครับคู่2นะชนะกันแบบแตกครับแต่คู่นี้ดูฮะ ยังไม่มาน้องแชมป์
นี่เป็นช็อตตั้งแต่ยกแรกก่อนครับ จังหวะบวกกันครับ ก็พยายามเดินเข้าหาครับทางด้านยอดศิลป์ครับ นี่เลยครับโอ้เป็นครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับแต่น่าจะเป็นเข่ามากกว่าครับ
ครับหมัดนั่นน่าจะเป็นหมัดแถมเนาะ นี่ฮะจุกตั้งแต่ลูกซ้ายครึ่งแข้งครึ่งเข่า โอ้และแกยาวด้วยแล้วครับ ปักเข้าไปนี่โอ้โห ยิงกระเตะกระสอบทรายเลยนะครับ เอาชัดชัดช้าช้าโอ้โห ตรงแหลมพอดีนะคุณน้องแชมป์ฮะ
เป็นคือเตะแหละครับแต่เหมือนเป็นเข่าครับที่โดนครับนี่ครับจุกเลยครับเป็นชัยชนะของทางด้านวันพิชิตครับชนะน็อกไปในยกที่2ครับเดี๋ยวเรามีสิ่งดีที่น่าสนใจครับให้ได้ติดตามกันอีกครับ